โอเคครับอัดคลิปแล้วครับ
แน่ใจว่า
อัดคลิปแล้วอ่ะ
อ้าวคลิปแล้วใช่ไหมฮะผมคุณนัทเหมือนเดิมนะฮะมาเล่นกับคุณแก๊งสุดหล่อเหมือนเดิมนะครับ
มันยังไม่ได้อ่าน
เอ้ยอย่าเพิ่งอ่านแล้วอ่านแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอแข่งสร้างบ้านดีกว่า แล้วให้คนมามาดูว่าใครสร้างสวยกว่า
ได้ ตอนนี้เราจะสร้างความสวยงามของบ้านกันนะฮะว่าใครจะสร้างสวยกว่ากันนะฮะ
แข่งสร้างบ้าน
มายุ่งอะไรกับชีวิตผมนะฮะ
โหลดออกไป จะแข่งกันสร้างบ้านชนะเดี๋ยวแข่งเดี๋ยวผมจะแข่งแข่งสร้างบ้านชนะครับ
อัดอยู่ปะ
อัดอยู่มาชนะแบ่งโซนเลยชนะไปอยู่นู้นไปเดี๋ยวเราอยู่นี้
เนี่ย
มาแข่งเลยแข่งเลย
เนี่ย
อันนี้นี่เล่นเซิร์ฟไฟ
เฮ้ยกูเข้ามาด้วย
เฮ้ยอ้าวสตีฟใครเข้าวะ
อ่างเปา อ่างเปาแข่งสร้างบ้านนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขตเนี้ย
นั่นเหรอ
ถามใครเพิ่ม
ไม่บอก
โอ้มึงบอกอีกแก
กูสร้างนี้แหละสอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สอง สามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สร้างกันไม่ได้
เฮ้ยลำคาญ
เออทุบไปเลย
สัญญา
เอาเลยเอาเลย ซันเอาเลย
โอ๊กเดี๋ยวโดนถีบ
เฮ้ยเฮียใครสร้างเนี่ย
เฮ้ยเงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อย
สร้าง
เฮ้ยชนะอย่าโกงดิถ้าโกงตัดถูกตัดสิทธิ์นะ เสก Enderman มาทำติ่งอะไรวะ
กูไม่ได้เสกนะ
อ่างเปาไม่ไปสร้างบ้านอ่ะ
โอ้ยกู
โอ๊กเสกเหรอ
เคยเสก Enderman มาทำติ่ง
อย่ามายุ่งกับบ้านเขานะอันนี้เขาสร้างบ้านของเขา
โอ๊กใช่ปะ
ตียุ่งอะไรกับบ้านตรู
เสกออกมา
ไอ้เฮียทำไม Enderman ไม่ตามกูวะ
ไปตีมันดิ
ตามันไง
เรารู้ว่าใครเสกออกมาเว้ย
ลาลาลา
บ้านตรูทำไม
ระเบิด
ชนะห้ามขี้โกง
ชนะชิโก
ขี้โกงถูกตัดสิทธิ์นะ
ยังยังไงก็ขอแป๊บเดียวเราขอสร้างบ้านที่สวยงามก่อน
หนึ่งพันวัน
โอเค
โอ้นะแม่งเล่นเกียน
ไม่ได้เล่นเกียร์เลย
ดูภาพที่แม่งสร้างดิ โอ้ยจะออกก็แม่งก็ออกไม่ได้โอ้
ไปไปไป
Enderman ใหม่แล้วไม่เห็น
ไอ Enderman มาทำติ่งอะไรแถวบ้านกู
เออใครเสกวะ
เออให้เสกเนี่ยถามจริงเลย
เออใครเสก Enderman วะเฮีย
ไม่ได้เสกนะเว้ยพูด
เอง
อะไรโอ๊กอืมมาจากไหนอะ
มีอาหารกูด้วยเหรอ
ไอโอ๊กมันเล่นเซิร์ฟกากากเล่นมันโอ๊กมันเล่นเซิร์ฟของตัวเองเว้ย กากาก
มาต่อไปนี้กูจะสร้างบ้านที่ดีแล้ว
เรารู้แล้วว่าใคร
อย่างน้อยอันนี้ไม่
เอ้ยเอาเจ็ตออกไปดิรำคาญเจ็ตอะ
แน่นอนว่า
ไม่ไม่ Enderman มาเต็มเลยว่ะแม่งขโมยบล็อก
เจ็ตไปที่อื่นไป
เจ็ตไหนวะ
เจ็ดเจ็ดแม่
เจ็ดหัวควาย
จอยหัวเคส
เฮ้ยเดี๋ยวคลิปเขาก็โดนเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปเขาก็โดน dislike หรอก
เนี่ยแก
เฮ้ยไอเดนไอ Enderman มันมาขโมยบล็อกบ้านเขา
นี่เหรอ
เราไม่ต้องกลัวโดน dislike
เฮ้ยถามจริงใครเสก Enderman อะดูดิ
แม่งไม่มันไม่มีคนทนเสกเว้ยเปาก็ไม่ได้เสก
กูไม่ได้เสกนะเว้ยพูดจริง
แม่งมาเองเลย
มันมาเอง
ไม่ได้เสก
น่าจะเป็น mod ของฉันนั้นแหละ
การหล่อลื่นมากเลย
ที่มันหลุด
หล่อลื่นสะอื้น
ปีน ทุกคนปิด mod ดิไอปิดปิด monster ดิ ทุกคนปิด monster ดิ
เขาปิดแล้วล่อเล่น
มันไม่หายอ่ะ แล้วมาใครเสกมันมาถามจริงเลย
เออใช่ใครเสก
ปื้มอย่าเสกนะเว้ยรำคาญ
ปื้มเอา
ไอ้เปิ้มมัน
ไม่ได้เสก
ดีๆ
ออกไอ้เปิ้มมันออก
ไม่ได้เสกเพิ่งเข้าเนี่ยเออ
ปื้มเกรียนป่ะเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีเข้ามาบ้านกูเฉยเลยสัตว์
อย่าพูดดิ
เข้าอะไร
อย่าพูดคำหยาบ เดี๋ยวรู้คลิปเขาโดน dislike
เฮียไอ้พ่อตายไป
โอ๊กรำคาญว่ะโอ๊กอะ
โอ้
แม่งระเบิด
โอ้ เฮ้ยโอชื่อจริงชื่อว่าอะไรวะ
ดิสไลค์เลยแหละ
กากโอ๊ก
ชื่ออะไรอ่ะ
อีแม่งระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม
เฮ้ยอย่าพูดดิ
เฮ้ยคนที่มีทู คนที่มี too many คนทุยคนที่มี too many item
หลุด
ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วย
หลุดหลุด
เขาไม่เล่นนะเว้ยโทเมนที่ใช่ไหม
พ่อมึง
ก็ว่าทำไมทุกคนยืนอยู่เฉย
เอ้ยเหี้ยหลุดเลยอ่ะ
ก็นั่นไงเครื่องของมันหลุด
ชนะเสร็จเข้า
ขอโทษนะครับอันนี้มันหลุดเพราะว่าเกิดการ
ชนะปิดปิดออกเอามอดที่ไม่ได้ใช้ออกก่อน
มันกระตุก
หมาตัวไหนแม่งทำหลุดก็ไม่รู้ครับ
ใช่ครับ
อ้าว
<laughs> เร็ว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 ดิ
เหี้ย
เร็วเร็ว
โดดกันจ้ำ
โอ้โหใส่มอดทุกมอดเลย
นี่โมโกเลมมีประโยชน์หายกับกูเนี่ย
เฮ้ยเปิดแค่ทูมินีนะ
แมงคากูด้วย
เร็ว
เปิดแค่ทูมินีนะ
ตอน
ทูผมมันนี่ไม่ได้ทูมินิ
นั่นแหละอยากเรียกก็อย่างนั้น
เข้ายัง
แป๊บกำลังหาอะไรลบ มอนสเตอร์ดี
เร็วดิชนะเขาขี้เกียจนั่งอัพโหลดคลิปนะเว้ยมันนาน
เออมัน
ไม่เห็นนานเลยเครื่องกูไม่เห็นนานแป๊บเดียวเลยเฮียสิบนาทีเสร็จเลย
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบคายและเนื้อหาที่เหมาะสม
เหมาะสม
อ้าว
ไม่เหมาะ
อ่ะเหมาะ
ไม่เหมาะสม
สม ถ้วย
เหมาะสม
เหมาะสมนะถ้วยอะถ้วยถ้วยถ้วย
โอเคสร้างบ้านต่อนะครับ
สร้างบ้านต่อกันเลย
เจ็ดแม่
ไอ้เหี้ยหลุดเลยอ่ะเฮ้ยอ้าวมันเป็นได้ไงวะเนี่ย
เจ็ดแม่เจ็ดแม่เจ็ดแม่
อ๋อ อ๋อ
หนึ่งสองสาม
ไม่นะ
เจ็ดแม่เจ็ดแม่
สี่
เซิร์ฟเต็มเหรอ
เจ็ดแม่เจ็ดแม่
ไม่เต็ม
ไม่เต็มหรอก
เจ็ดออกไป
ข้างๆใกล้เคียงจะเต็มอ่ะแต่ไม่เต็ม
เอ้ยใครอ้าวใครขุดบอกมา
ห้องห้อง
เฮ้ยใครทำบ้านกูให้สวยงามขึ้นมากเลยใครตัดใครตัดบ้าน
เฮ้ยจริง
มีคนตัดบ้านเว้ยดู
ใครตัด
ๆของกูก็เป็นของกูก็เป็นกูก็เป็น
เฮ้ยตรงนี้นี่บ้านใครเนี่ย อ๋อบ้านแกงเหรอ เฮ้ยจะว่าไปมันก็ดูแปลกใหม่ดีนะ
ห้อง
โดนบ้านกูโดน
ไอ้เปิ้ลออกไป
ออกไปไม่ได้
โอเค
อย่าพูดอย่างนี้ดิมันไม่สุภาพนะ
ครับครับ
ไอ้ถวยเลย
ปื้มออกไป
ไอ้ถ้วย
ใครอยากดูคลิปนี้ได้อีกนะครับต้องสมัคร
โอ้ย
รับข้อมูลผมนะครับ
เออ
ต้องไปไล่คุณ
แล้วก็กด dislike มันเยอะๆนะครับ
อ้าว
เออพูดผิดที
เดี๋ยวไปกด dislike คลิปอังเปาดีกว่า
ได้นะ
เฮ้ยตั้งจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรจะได้ไปดูผลงาน
ตั้งชื่อคลิปว่า
รวมพล Channel
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้า
รวมพลชาแนล
ปื้มเดี๋ยวปื้มสมัครรับข้อมูลคลิปเขาก็ได้เสร็จแล้วค่อยเข้าไปดูก็ได้
ไม่เป็นอ่ะ
อ้าว งั้นปื้มออกออกออกมีเน็ตใช่ไหมอ่านัดทำให้
นี่
ห้องห้อง เฮ้ยต้องต้องต้องรวมตัวชื่อกันนะเว้ย
ได้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะเขียนว่าชื่อคลิปว่าอะไรดีลงตัวลงตัวคลิป
เขียน
channel กับเพื่อนๆไอ้ Enderman บ้า
รวมตัว channel สุดเทพ
ไอ Enderman บ้าอย่ามาขโมยบล็อกบ้านเขา
มันขโมยบล็อกบ้านตูไปเยอะมากเลย รู้แล้วทำไมทำไมบ้านเราถึงหายไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลย
Enderman มันโด
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
มันโดไปครึ่งหลังเลย
แล้ว Enderman มันมีกี่ตัวถามเขานั้นแหละ
เป้าทำไมพี่ไม่จับอ่ะ
ฮัลโหลครับ
เยอะชิปชิป
ไม่ดีอ่ะไม่ดีเย้เย้
ฮัลโหลเรากลับ
ซอมบี้เต็มเลย
เยอะมาก
แล้ว
น่ารัก
เลยด้วย
โอเคคุณเปากลับแล้ว
คุณเปากลับแล้วนะครับ
แล้วแต่
ตอนนี้ โอ้โห
โอ้ยน่าเสียดายนะฮะเนี่ย
น่าเสียดายนะครับ
เชี่ยแล้วมึงเนี่ย
ใครบอกว่ากูจะกลับง่ายๆอะไอ้สัตว์
บายครับคุณเปา อ้าว
เชี่ยแล้วมึง
โอ๊กเงียบๆดิ
เออโอ้เงียบๆดีหนวกหู
กูไม่เงียบ
เออใช่
จังเลย
เดี๋ยวบ้าน เดี๋ยวแม่งไอ้นี่หมด
เดี๋ยวกูปั้มเลยสัตว์
กูไม่เงียบ
เออใช่
เออเดี๋ยวคุณเปา Channel เขาปั้มเลยนะฮะ
ไม่ท้องก็เป็นเอดอะไรสัก
กูบอกชื่อ channel แม่งเลยจะได้คนที่ไลค์เยอะ
เฮ้ย ทำไม Enderman มันผ่านหูผ่านตาน่ารำคาญจริง
น่ารัก
ฆ่าแม่งทุกตัวเลย
ฆ่าทิ้งเลย
ฆ่าอะไรรำคาญมาเนี่ยถือดาบล้อเนี่ยอู้
มันน่ารัก
รออะไรล่ะลูกเอ้ย
มันน่ารัก
พ่อเป็นอัศวินเหรอไอ้สัตว์
ฆ่ามาเลยลูกเอ้ย
ฮ่าฮ่า
ทำไมมันน่ารักขนาดนี้
ไอ Enderman
เอ็นน้ำมวย
ขอฆ่าสักตัวเหอะว่ะ
เฮ้ยเอ้ยแก๊งเดี๋ยวมันลุมเป้าแก๊งนะเว้ยระวังด้วย
ไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริงอะไม่ไหวจริงรำคาญเกิน
ไม่ไหวอ้าวไม่ไหวแล้ว
มันกำลัง กำลังเด้า
แตกแล้ว
ไอเด็กเฮิร์น
ไม่นะไม่นะ
กำลังเด้า
ไม่ไหว
แล้ว
แกงอยู่
แล้ว
โอ้จะแตก
จะสร้างบ้านก่อน
ปื้มไปไกลๆเลย
จะแตกแล้วอ้า จะแตก
เอาไม่นะ
เฮ้ยถ้าคลิปโดน dislike นะโดน
อุ้ยดิดไลดิดไลดิดไลเลย
ไม่นะอย่าทำอะไรฉันเลยอ่ะอ่ะ
ดิดไลดิดได้เลย
ผมจะบอกให้ครับคุณเปา Channel เป็นเกย์ครับ จริงๆครับไม่ได้โกหก
เนี่ยแล้ว
นี่แม่งบอกตรงมาก
มันก็อยู่ตรงเนี้ยแหละครับ
อยู่ตรงหน้าเลยครับ
ใครอยากจะด่า ใครอยากจะเถียง ใครอยากจะ dislike คลิปมันนะ
เต็มที่ครับ
เต็มที่
เอ้ยแต่ไม่เอาครับคลิปเนี้ย dislike คลิปนี้ดีกว่า
เออใช่ครับ มีคุณเปาอยู่ด้วยไอ้ทุย
ดิดไลเลย
โอ๊กเงียบๆดิ
ใครเนี่ยไอ้โปโปนิวใครเนี่ย
ไม่ได้อัดคลิปเงียบๆ
โอ้ย
โปเหรอโปนิวเหรอ
ใครโบนิว
ของปื้มของปื้ม
P L U E M ปื้มอ่านยังไงโบนิว
กูสร้างบ้านหน่อยโลด
เจออีกแล้วสเกล
กูสร้างบ้านของกู
โอ้
สเกล
เขา
พูดอะไรวะ
น่ารัก
เขาประดับความสวยนะเปา
โอ้ย
เขาประดับความสวยนะ
แม่แล้วก็ต้องด่าเพื่อนๆเป็นธรรมดาหัดดูแชทมั่งครับ
ใครวะเนี่ยใครเข้ามา
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
ดับเบิลยู ที เอฟ ไอชั่ว
ใครวะ
ไอชั่วแก๊ง
อะไร
เอาแล้วมันพิมพ์ยังไง
มันด่า what what the
มัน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  เขียนยังไงวะ
What the fuck
ของแกไม่ขึ้นนะ
มาได้เดือปากเลย
อ่ะ
อ่าแล้วคุณชนะอัดคลิปอยู่ไหมครับ
อ่ะ
เปล่าฮะ
แล้วไม่อัดเป็นเพื่อนผมแล้วครับ
เมมแม่งเต็มมาได้แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งออก
อุ้ยอุ้ยตกใจ
ออกไปแล้วใช่ไหม
ยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ออกไปแล้วหมดเวลาสร้างบ้าน
ตกใจ
อ่าทุกคนเต็มตัวออก
อย่าเพิ่ง
ชนะจะออกแล้วบอกนะ
เออเออ
หนึ่งสอง
เอาชนะออกไปอัดคลิปก่อนไปเดี๋ยวเรารอ
ได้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 
โอเคทุกคนครับออกครับ
ลาก่อนคุย
เดี๋ยวครับ ตอนนี้เราก็รอหัวเซิร์ฟครับ
เร็วๆหัวเซิร์ฟหัวเซิร์ฟหัวเซิร์ฟใกล้เดี้ยงแล้วเออไม่ใช่
มั่วครับหัวเขาไม่ใช่ชื่อว่าหัวเซิร์ฟหัวควายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเข้าไปอัดในเกมก็ได้
อ้าว พูดคำหยาบ
ใครอยากเจอผมด่านัดได้เลยที่ซีคอน หรือว่าหลังเซเว่นปิดก็ได้นะครับ
รอไปเถอะชาติหน้า
เซเว่นดิ
สิบปีผ่านไป
รอคอสชมา
ปิด
กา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 
ปิดก็คอสชสั่งไง มึงต้องปิดไม่งั้นกูจับมึง แล้วกูพูดงี้แล้วเขาจะด่ากูไหมเนี่ย
อย่าอย่า
อ้าวไม่นะคะเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
โอ้เย่โอ้เย่
เอ้ย อืม เข้าใหม่
เจ็ดแม่
รับหมดหมดเลย ตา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  น้ำลายเต็มกระจกเลยนะคะตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเป็น part หนึ่ง part สองดีกว่าเพราะเดี๋ยว
เออเดี๋ยวมันแหลก
ไม่ไม่
เดี๋ยวมันแหลกกระจาย
ไม่แหลกไม่ว่าหรอก
เด็กกระจายตายยกห้อง
จบคลิปแรกเพียงเท่านี้ครับ